สวัสดีครับทุกคน EP นี้ครูจะพาพวกเราไปฝึกแต่งประโยคด้วยคำว่า พวกเขามักจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ซึ่งก็คือ they usually บวกด้วย verb ช่องที่ 1 รูปปกตินะครับ เราจะนำเอาศัพท์ที่พูดคุยกันทั่วไปในชีวิตประจำวัน มาต่อเรียงกันจากหน้าไปหลังง่ายๆ เพื่อสร้างเป็นคำพูด ทีนี้ประโยคที่บอกว่า they usually พวกเขามักจะ พวกเขาโดยปกติแล้วทำนั่นทำนี่เนี่ย มันจะมีความถี่บ่อย ประโยคแบบนี้รวมถึงประโยคที่พูดถึงข้อเท็จจริง เรื่องราวทั่วไปในธรรมชาติ และก็ความเป็นไปแบบที่เมื่อวานอาจจะเกิดขึ้น วันนี้เกิดขึ้น และพรุ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นได้อีกแบบนี้เนี่ย เราเรียกว่าเรื่องสามัญทั่วไป ประโยคจะเป็นประโยคที่ง่ายๆ ซึ่งประโยคแบบนี้เราเรียนกันครั้งแรกเลยที่เราเรียนพูดภาษาอังกฤษนะครับ อย่างยุคครูก็คือเรียนตอนป .4 อย่างถ้าของนักเรียนในสมัยนี้ก็จะได้เริ่มต้นเรียนตั้งแต่อนุบาล เราเรียกประโยคแบบนี้ว่า present simple tense นั่นเองนะครับ เรื่อง present simple เนี่ย คุณครูจะรวบเอาเนื้อหาไปสอนเราอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราอยู่ในม.ต้น ส่วนใหญ่จะเป็นม.1 เทอมปลายนะครับ หรือม.2 เทอมต้นเนี่ย เพราะว่าคุณครูเขาจะโยงไปสอนเราในคำพูดแบบอื่น ซึ่งมันมีพื้นฐานมาจากประโยคแบบง่ายๆนี่แหละนะครับ สรุปก็คือสำหรับการพูดที่พูดถึงข้อเท็จจริง เรื่องราวทั่วไป เหตุการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ ธรรมชาติต่างๆ ความเป็นไป สิ่งที่เกิดแบบมีความถี่บ่อยนะครับ อย่างเช่นมีคำว่า ทุกๆ คือ every เสมอคือ always usually ก็คือโดยปกติแล้ว normally normal แปลว่าปกติทั่วไปนะครับ ก็คือโดยปกติ commonly มาจาก common แปลว่าสามัญก็คือโดยพื้นฐานสามัญแล้ว generally มาจาก general general แปลว่าทั่วๆไป ก็แปลว่าโดยทั่วไปแล้ว regularly regular แปลว่าประจำก็แปลว่าโดยประจำนะครับ บ่อยๆ often หรือบางคนออกเสียงเป็น often ก็ได้ สมัยนี้เราเจอทั้งคู่นะครับ เพื่อนครูที่เป็นฝรั่งจากฝั่งยุโรปบางคนออกเสียง often เสียงดังเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น often อย่างเดียวแล้วนะครับ บางครั้ง sometimes นานๆที seldom นะครับ แทบจะไม่ rarely ไม่เคย never แล้วก็มีคำอื่นๆอีกเยอะ ค่อยๆจำนะครับ ค่อยๆ ปรับให้คำพูดของเรามันมีความสอดคล้องกับประโยคแบบนี้ ประโยคง่ายๆเนี่ย simple เนี่ยจะ โดนเอาไปออกข้อสอบ คุณครูจะใบ้คำพวกนี้ แทรกคำพวกนี้มาให้ เพื่อที่จะตั้งใจให้เราวิเคราะห์ประโยคเป็น แต่ถ้าในการสื่อสารเราก็ยังไม่ต้องไปกลัวอะไร รู้แค่ว่าเราสร้างประโยคให้ง่ายที่สุดนี่แหละ เพื่อสื่อสารพูดออกไปอย่างมั่นใจกับคนต่างชาติเขา เพื่อที่จะให้เราได้มี skill ได้สร้างทักษะสะสมไปทุกวันท้ายบทบทนี้ครูจะยังไม่มีเนื้อหาไวยากรณ์ให้นะครับ เพราะว่าเราเกริ่นกันแค่นี้คลิปมันก็จะยาว แล้วครูก็จะพยายามสอดแทรกเนื้อหาไวยากรณ์ ให้ต่างหากนะครับ ตอนนี้ไปฝึกพร้อมกันกับครูเลยนะครับ พวกเขามักจะคิดบวก They usually think positive. พวกเขามักจะคุยกันระหว่างทางกลับบ้าน They usually talk on the way home. พวกเขามักจะใช้ไฟฉาย They usually use a flashlight. พวกเขามักจะดูแลรถยนต์อย่างดี They usually take care of the car nicely. พวกเขามักจะตัดผมที่ร้าน They usually have a haircut at a salon. พวกเขามักจะตื่นสายในวันหยุด They usually get up late on weekends. พวกเขาน่ะมักจะถึงบ้านดึก They usually reach home late. พวกเขามักจะทานมังสวิรัตินะ They usually eat vegetarian food. พวกเขามักจะทานมื้อเย็นด้วยกัน They usually have dinner together. พวกเขามักจะทานอาหารข้างถนนที่นี่ They usually eat street food here.
พวกเขามักจะทำงานอย่างหนัก และก็เล่นให้หนักด้วย They usually work hard and play hard. พวกเขามักจะทำมันเป็นขั้นๆไป They usually do it step by step. พวกเขามักจะทำอาหารเอง They usually cook by themselves. พวกเขามักจะนำเพื่อนมาด้วย They usually bring their friends. พวกเขามักจะบอกใบ้แก่เรา They usually give us hints. พวกเขามักจะปรึกษาญาติๆ They usually consult their relatives. พวกเขามักจะปรึกษาพ่อแม่ They usually consult parents. พวกเขามักจะไปสวนสัตว์ในวันหยุดยาว They usually go to the zoo on long weekends.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good
พวกเขามักจะมองข้ามสิ่งที่ยุ่งยาก
Penny for a spool of thread, a tuppence for a
They usually overlook the difficulty.
Pop goes the weasel.
พวกเขามักจะมองหาอาหารที่ถูกและมีรสชาติดี They usually look for cheap and tasty food. พวกเขามักจะไม่ใส่ใจเจ้านายเก่า
The weasel, the monkey thought
They usually ignore their ex-boss.
Weasel, a penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money
พวกเขามักจะเยียวยาจิตใจกันและกัน They usually heal each other. พวกเขามักจะเริ่มหลัง6 โมงเย็น They usually start after 6 p.m.
พวกเขามักจะเลี่ยงการทะเลาะวิวาท They usually avoid an argument. พวกเขามักจะวางแผนก่อนทำ They usually plan before doing. พวกเขามักจะสุขกับชีวิตหลังเลิกงาน They usually enjoy life after work. พวกเขามักจะใส่ใจเรื่องสุขภาพ They usually care about their health. พวกเขามักจะหายตัวไปในเวลานี้ They usually disappear this time. พวกเขามักจะออกกำลังกายในตอนเย็น They usually exercise in the evening. พวกเขามักจะเอากระเป๋าตังค์มาด้วย They usually bring a wallet. ฝึกบ่อยๆ เจอกันครั้งหน้า ฝึกไปฝึกมาเพื่อสร้าง skill ครับ บ๊ายบาย